ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ นิสัยชาว 12 ราศี ชาวราศีกรกฎทั้งเพศชายและเพศหญิง คนเราเกิดมาพร้อมนิสัยพื้นฐานที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด โดยมีความแตกต่างกันออกไปตามแต่ละราศี ซึ่งเป็นสิ่งพื้นฐานที่คงอยู่ติดตัวตั้งแต่เกิดไปตลอดชีวิต ใครเกิดราศีไหน มาดูนิสัยพื้นฐานไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวราศีสิงห์เพศชาย หนุ่มชาวราศีสิงห์เป็นคนโผงผาง ตรงไปตรงมา ฉะฉาน ชัดเจน มีความเป็นผู้นำสูงปรี๊ด แข็งแกร่ง ชอบดูแลและปกป้องคนอื่น ใจกว้าง มีความคิดเป็นของตัวเอง ความมั่นใจสูง ไม่เกรงกลัวใคร หรืออะไรทั้งสิ้น ข้างนอกดูเหมือนสุขุม เยือกเย็น แต่ข้างในร้อนระอุพร้อมประทุตลอดเวลาค่ะ ชาวราศีกรกฎเพศหญิง สาวชาวราศีสิงห์ สาวเก่ง แข็งแกร่งตัวจริง ไม่ว่าจะสนใจเรื่องอะไรก็จะขนขวาย จนเป็นตัวจริงในเรื่องนั้น มีความกระตือรือร้นสูง ไม่ชอบอยู่นิ่ง ต้องหาอะไรทำตลอด ชอบทำงานที่ใช้สมอง ใช้ความคิด มีพลังเหลือล้น คารมดีมาก รู้จักพูดให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ เอาตัวรอดเก่งค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ